วิธีมองหาผู้ชายที่ดีหลังจากอกหัก ข้อ1นะคะ ตั้งมาตรฐานก่อนเลยนะคะ หลังจากที่เราอกหักเราเคลียร์หัวใจเราเรียบร้อยแล้ว เราหายเจ็บแล้วนะคะ คุณกลับมาตั้งมาตรฐานคุณว่าคุณต้องการผู้ชายแบบไหน เขียน list ไปเลยนะคะว่าผู้ชายแบบไหนบ้างที่คุณต้องการกี่ข้อก็ได้นะคะ เอาที่แบบ ตรงใจคุณจริงๆนะคะ มาตรฐานที่เราตั้งเป้าไว้มันทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยต้องการผู้ชายแบบไหน ผู้ชายคนนั้นจะเป็นยังไงบุคลิกแบบไหน การงานแบบไหนหุ่นแบบไหน ผิวแบบไหนจิตใจแบบไหน เราตั้งไว้เลยค่ะ เมื่อเราตั้งเป้าแล้ว เราจะรู้ว่านี่แหละคือมาตรฐานของผู้ชายที่เราเนี่ยอยากที่จะแบบได้เป็นคู่ชีวิตใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณมีประสบการณ์ครั้งก่อนแล้วที่คุณผิดพลาดใช่ไหมคะ คุณคนนั้นอาจจะมีข้อเสียอะไรที่คุณไม่ชอบเข้ากันไม่ได้ เอาตรงนั้นแหละมาแก้ไขทำให้เราได้เรียนรู้ว่าคนใหม่เนี่ย ไม่เอาแบบนั้นนะ เอาแบบใหม่ เอาแบบที่ดีอะไรแบบนี้ ดังนั้นต้องมีมาตรฐานของตัวเอง 2นะคะ ปรับปรุงตัวเอง เมื่อเราผิดหวังมาแล้วใช่ไหมคะ เราอาจจะมีข้อเสียก็ได้ที่ทำให้ความรักครั้งนั้นเนี่ยไม่เป็นดังหวังใช่ไหมคะทำให้เลิกลากันไป ดังนั้นคุณต้องกลับมาถามตัวเองว่าคุณมีข้อบกพร่องอะไรบ้าง คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ ยังไงล่ะ เป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเองมาก่อนเนี่ยทำให้ผู้ชายเขาทิ้งไปใช่ไหมคะ คุณอาจจะไม่ใส่ใจดูแลบุคลิกตัวเอง ไม่ดูแลรูปร่างตัวเอง ไม่ดูแลหุ่นตัวเองหน้าก็ไม่ค่อยอยากแต่งผมก็แบบปล่อยให้มันมันๆอย่างนั้นแหละ เมื่อเขาทิ้งคุณไปแล้วเนี่ย คุณต้องถามตัวเองว่าคุณอยากเป็นคนแบบไหน คุณอยากพัฒนาตัวเองแบบไหน ถึงจะทำให้ผู้ชายคนใหม่เนี่ยเขาแบบ ปลื้มคุณหรือว่าเขาชอบในตัวคุณ แล้วก็มองดูว่าข้อเสียอะไรบ้างที่ฉันควรต้องปรับปรุงตัวอย่างเช่น ตัวไม่หอม ผู้ชายก็ไม่ชอบค่ะทุกคน ผู้ชายนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยชอบผู้หญิงตัวหอม มีน้อยบ้างแหละที่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องความหอม แต่ส่วนมากชอบ ดังนั้นแล้วคุณอาจจะแบบเฮ้ยไม่ค่อยฉีดน้ำหอม ตัวไม่ค่อยหอมเลย แฟนอยู่ใกล้แล้วเขาอาจจะแบบ ไม่ประทับใจไม่โรแมนติกใช่ไหมคะ ก็ หันกลับมาฉีดน้ำหอมค่ะทุกคนแต่งหน้าทำผมให้สวยแต่งตัวให้สวยนะคะ และน้ำหอมตัวเนี้ยที่คุณนุชใช้เนี่ยแล้วแนะนำทุกคนป้ายยาทุกคนแบบชอบทุกคนเพราะกลิ่นเขาหอมมาก น้ำหอมลาคาน่าเป็นน้ำหอมกลิ่นวานิลาที่แบบ หอมอ่ะทุกคนหอมที่แบบปลอดภัยเป็นมิตรกับคนรอบข้างอ่ะ ฉีดแล้ว คนเขาบอกว่าหอมทุกคนอ่ะทุกคนตัวนี้คือแบบกลิ่นดีมากค่ะ แล้วก็ติดทนนานด้วยเป็นกลิ่นวานิลาที่แบบ คุณดูเป็นผู้หญิงที่มีคลาสเป็นผู้หญิงที่แบบไฮโซ เป็นผู้หญิงที่แบบรักตัวเอง ใครอยากปรับปรุงตัวเอง ดูแลผิวของตัวเอง ดูแลกลิ่นของตัวเองเนี่ยให้หอมนะคะลาคาน่าเลยค่ะ ใครสนใจเดี๋ยวคุณแปะพิกัดไว้ให้นะคะ เมื่อคุณปรับบุคลิกคุณแล้วนะคะ คุณทำตัวให้หอมแล้วสวยแล้วโอ๊ย ง่ายมากค่ะ ผู้ชายดีๆเนี่ยแค่กระดิกนิ้วก็เข้ามาแล้วค่ะสาวข้อ3นะคะ ลดความคาดหวังลงบ้าง ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากนะคะ เมื่อเรามีเป้าหมายแล้ว ปรับบุคลิกตัวเองแล้วหอมแล้วสวยแล้วใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องคาดหวังปล่อยวาง let it be เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะ เมื่อเราเนี่ยปล่อยวางไม่คาดหวังอะไร คุณเชื่อไหมคะว่า คุณจะเจอคนที่คุณใฝ่ฝัน คนที่คุณต้องการแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลย เพราะเราปล่อยวางใช่ไหมคะ เราไม่ได้แบบต้องเจอภายในเดือนนี้ ต้องเจอ คาดหวังก็ไม่ได้ค่ะ เมื่อปล่อยวางจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้น ก็ต้องลดความคาดหวังนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะได้คนรักที่ข้อ 4 นะคะจำไว้ว่าผู้ชายดีๆ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ เมื่อเราสูญเสียอีกคนหนึ่งไป เราจะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเสมอจำไว้นะคะกฎข้อนี้ใช้ได้กับทุกๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องคนรักเราจำไว้เลยว่า เอ้ย เดี๋ยวก็มีผู้ชายดีๆเข้ามา เดี๋ยวก็มีผู้ชายที่มันตรงกับพลังงานของฉัน ตรงกับคุณค่าของฉันเข้ามา ในโลกใบนี้มีเยอะแยะนะคะ บางทีไปนั่งคาเฟ่แล้วแบบมองตากันปิ๊งกันก็ได้แต่งงานมานักต่อนักแล้วนะคะ ดังนั้นก็เปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วมองว่าในโลกใบนี้กว้างใหญ่ยังมีผู้ชายดีๆ เยอะ และนี่ก็แหละคือที่จะทำให้คุณเนี่ยพบเจอคนรักที่ตรงใจนะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยอกหักผ่านพ้นความเสียใจมาแล้ว แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ใครสนใจลาคาน่านะคะ Luxury Perfume น้ำหอมกลิ่นวานิลาที่แบบ รันจวนใจมากฮิวใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวครูจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ